พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์นอกจากเรื่องโลกร้อนแล้วเนี่ยปรากฏเมื่อคืนมีการเรียกนักข่าวไปที่รีสอร์ทหรือว่าบ้านพักเพื่อจะแถลงข่าวนะแล้วก็พูดยาวเป็นชั่วโมงเลยหลากหลายประเด็นนะคะไล่เรียงมาตั้งแต่เรื่องที่พูดถึงเหตุการณ์ในตะวันออกกลางนะคะโดยเฉพาะประเด็นสงครามในฉนวนกาซาซึ่งขณะนี้ ถึงแม้ว่าอิสราเอลจะสามารถสังหารผู้นำสูงสุดของฮามาสได้สำเร็จแล้วยายาซินวาแล้วก็มีการกำราบกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ได้ไปเยอะพอสมควร แต่ยังมีอีกปมปัญหาหนึ่งที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้นั่นก็คือตัวประกันซึ่งยังอยู่ในความควบคุมตัวของฮามาสในฉนวนกาซาร้อยกว่าคนนะคะแล้วก็ในจำนวนนั้นมีชาวสหรัฐด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาทรัมป์พูดเรื่องนี้นะคะบอกว่าวันที่เขาขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยถ้าเกิดตัวประกันยังไม่ถูกปล่อยออกมาสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็คือ นรกในตะวันออกกลาง ใช้คำนี้นะใช้คำว่า all hell will break loose ก็คือนรกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในตะวันออกกลางถ้าเกิดฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมานี่ก็ส่งสัญญาณนะคะว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางเนี่ยน่าจะยกระดับขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐคนใหม่อย่างเป็นทางการนะคะ